สวัสดีครับ ผมเชฟนานะครับ เชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ มื้อนี้สิมาบอกต่อ การลวกเห็ดนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ เคยเจอปัญหาบ่ครับ เวลาซื้อเห็ดฟางนะครับ มาใส่ต้มยำหรือว่ามาใส่ผัดนะครับ ว่าสิขายตามสั่ง หรือว่าอยู่ร้านอาหารนะครับ เวลาเขาซื้อเห็ดมาแล้วเห็ดมักสีดำนะครับ เวลาเก็บไว้ในตู้เย็นดนๆนะครับ เวลาใส่บ่ทันนะครับ ผมนะครับก่อนสิใส่นะครับ ผมก็เอามาลวกก่อนนะครับเห็ดนะครับ เพราะว่าเวลาเขาใส่ สั่งมาหลายๆบางทีก็ใส่น้ำบ่ทันนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็น บางทีมันก็ดำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเปิดไฟให้ร้อนนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดลงไป หลังจากนั้นนะครับเราก็บีบบักนาวใส่นะครับนี่น้ำบักนาวนะครับ บีบใส่แล้วก็เอาเปลือกทั้งเปลือกน่ะต้มไปน้ำนะครับ ลวกไปน้ำนะครับ นี่ครับเคล็ดลับนะครับ ลวกเห็ดนะครับให้ได้ใส่นานๆนะครับเห็ดบ่ดำนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ สามารถที่ไปปรับใส่ได้นะครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีเก็บรักษาเห็ดนะครับให้ใส่ ได้นานนะครับ ผมเฮาลวกแล้วนะครับ เปิดน้ำเย็นใส่นะครับ3รอบจนน้ำเห็ดที่มันออกดำนะครับ จนน้ำขาวนะครับ หลังจากนั้นเท่ากับ ใส่ใน กล่องเลยครับ หรือว่าภาชนะนะครับแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ยืดเวลานะครับ การใส่งานนะครับ ให้มันดนนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับเห็ดก็ถ้าใส่บ่ทันเห็ดก็ดำนะครับ บางที่นะครับลูกค้านะครับ เวลาเฮาไปเสิร์ฟ กับเมนูเห็ดบ่ว่าสิเป็นต้มยำนะครับ ผัดน้ำมันหอย หรือว่าหลายๆเมนูสิมีเห็ดนำนะครับ เห็ดเพิ่นดำนะครับ ก็ลูกค้าอาจสิแบบ มีการ complain มานะครับ ว่าเห็ด บ่น่ากินประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมลวกแล้วนะครับ ผมก็เปิดน้ำไล่ออกนะครับ ประมาณ3น้ำนะครับ จน น้ำเพิ่นน้ำเห็ด เป็นสีขาวนะครับ หลังจากล้างน้ำแล้วนะครับเราก็ไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ถ้ามื้อนี้นะครับใส่บ่เบิดนะครับ มื้ออื่นเราก็ เอามาเปลี่ยนน้ำนะครับ เอามาล้างน้ำอีกรอบนึงแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้นะครับ ตัวนี้สิ เฮ็ดให้เห็ดนะครับ การเก็บรักษาเห็ดแบบนี้นะครับสิใช้ได้นานนะครับ แล้วก็เห็ดก็ยังสีขาวอยู่นะครับ เวลาผัดกับข้าวหรือว่าปรุงอาหารก็เห็ดก็สิน่ากินมากขึ้นนะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจได้ เชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ